สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chanita Tabtimsri รหัสนิสิตสองแปดแปดนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเครื่องมือการวัดนะคะ นั่นก็คือไม้บรรทัดเหล็กนั่นเองค่ะ ไม้บรรทัดเหล็กอันนี้นะคะ มีความยาวนะคะ สิบห้า เซนค่ะ หรือ หก นิ้วนะคะ ใช้สำหรับ วัดระยะสั้นหรือขีดเส้นปกตินะคะ ที่นักเรียนทั่วไปใช้กันค่ะ วิธีการใช้นะคะก็คือนำผ้าแห้งเช็ดสักนิดนึงหลังจากเลิกใช้งานนะคะ และเก็บมันในที่เดิมด้วยค่ะ แล้วก็ วิธีการใช้นะคะก็คือยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นขาตั้งกล้องนะคะ เราก็จะเริ่มวัดตั้งแต่ มิลแรกนะคะ มิลแรกของไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ดูไปถึงของเรานะคะ สิ้นสุดตรงขีดไหน ซึ่งอันนี้ก็คือ สิบห้า เซนพอดีค่ะ ไม้บรรทัดเหล็กอันสั้นอันนี้นะคะ ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปเลยค่ะ ไม่ใช่แค่งานช่างหรือว่างานอะไร อาจจะเป็น นักเรียนนักศึกษาที่ใช้ในการขีดเส้นใต้ต่างๆ หรือ คนที่ต้องการอยากจะวัดอะไรที่มีขนาดสั้นๆนะคะ ก็เหมาะสมที่จะใช้อันนี้ค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างเล็กสะดวกแล้วก็พกพาง่ายมากๆค่ะ ค่ะวันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ